ทิศใต้
เอ้ยมันซื้อมันซื้อ มันซื้อ
จะวิ่งไปตรงนู้นเหรอ
มันซื้อไงก็น่าจะตีมันแหละ เพราะตรงนี้ไม่มีตะกร้า
จัดการ เอาเข้ามาเก็ตจ้ะ เฮียนี่แน่เนี่ย ยิงกูเด้อ ปืนสไนด์สองอันเลยสัส
เออโดนสปอตพี่โดนสปอต
มันเห็นเราแล้วนะ
อืมมันรู้ว่า
ขวามี
ดาวเข้าขวาดาว
หมดไหม
เดี๋ยวตัวเดียว
จะตายแล้วตายแล้วเออ
เขาพูดอัลเลาะห์ทำไมวะ มาจากไหนวะ
ไม่เห็นนะสแกนไม่เจอระวังด้วย น่าจะโผล่
ไม่อยู่ไกลเกินระยะ
ยัง
อ้าว
อ่ะเดี๋ยววิ่งไปเก็บเอง
มันไม่รู้ทิศที่โดนยิงอะมั้ง
ไอ้ตึก ข้างหน้า
มันยิงคนอื่นอยู่ข้างหน้า
ข้างหน้าขึ้นรถครับขึ้นรถขึ้นรถ
ข้างหน้าเราเลย
โดนกดข้างหลัง
พี่ไม้มีอะ ตรงพี่ไม้มี มีรถมาพี่ไม้
รถจะมาละ เตรียมเตรียม
มันลงมาแล้ว
พี่ไม้หลังรถมี
โอ้ยขวาขวาขวาใกล้ก็มี ไม่อย่าข้ามถนน
อืม
ทำก่อวะ
UB มีไหม
ไอ้เหี้ย
เออแป๊บนึงนะพี่
ชิบหาย
ยูวี
เบลตี้มาวะ
แอนไซ
ใช่อันนี้รอมันตี้อยู่มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยบนตึกบนตึกเฟิร์สอยู่บนหัว
ใช่
โอ้โห
มุมกูไม่เห็น
เออมันกำลังจะโดดลง
ก็แตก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 
โดดลงมาขั้นหนึ่งอะ
อืมตายไปแล้ว เดี๋ยวมันตี้อยู่
ตอนนี้ยิงอยู่ บ้านนี้ยิง
เฮ้ยมีคนโดดมาอีก ไปไปไป go go โซนบีบแล้วโซนบีบแล้ว
ตายเลย
Welcome to the Gulag.
ซ้ายซ้ายมีครับตีนขึ้นรถขึ้นรถ
ไปไปไรขึ้นรถขึ้นรถโซนบีบแล้ว go go
มองไหม
เฮ้ย เอาไป
เอ้า ผมจะตายแล้วไม่มีหน้ากาก เกิดอะไรขึ้น
ไปไหน
โอ้โหเฮียเธอไม้ติดรถตัวเองเหรอเนี่ย
ผมมองไม่เห็นเลยเว้ย
โอ้โห ดาวดาวช่วยหน่อยได้ไหม ไอ้เฮียเอ้ยเธอไม้ติดตัวเอง
มีรถมา มีรถมา มีรถมา
ดูแล้วแล้ว โอ้โหไอ้เฮียเอ้ย
โอ้โห
มันเมาอยู่ในตึก
อะไรนะ
ไปร้านขายของอะ
มันอยู่เหมือนกัน ขอตังค์ซื้อชุบด้วยก็ดี เฮ้ย บอกแล้วมันตึกน้ำเงิน
ตายเลย
ไอ โอเค
นี่ทำอะไรกูไม่ได้
ซีโฟ โอ้ ดีนะมีโอดี
เฮ้ยไม้ข้างหน้ามี ไม้เอาตังค์ให้หน่อย
เพื่อนนั้นผม
อ่ะซื้อไปอยู่ไหนนะ
เอาแล้ว
ซื้อ นี่เกาะเก็บเลย อีกอันหนึ่งใครยังไม่มีเกาะเก็บ
มีคน
มีคนเหรอพี่ไหม
มี ดาว เหี้ย
ไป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 
ขอกระสุนหน่อย
ไปก่อนไปก่อน
โอ้ยมันจะโดดเข้ามาโอ้ย
มันมีเสียงไอข้างหลัง cover หน่อยได้ไหมเนี่ยชิบหายอยากได้
มีชุบมีชุบ
กระสุนไม่มีเลยเชื่อ
คนซื้อชุดตรงนี้
ขวาขวา
ไปข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ตายไว้
ทิ้งไว้
คือเมื่อกี้ผมดาวเลยเพราะอะไรรู้ไหม
อะไรอะ
เออไม้แม่งติดในรถตัวเอง
แล้วก็ไม่ลงไปก่อน
จะตายไง
6 5 4ไปวิ่ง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 
ตรงนั้นมีคน
คือมึงอย่าเพิ่งสร้างศัตรูดิเราต้องวิ่ง
เชีย
เราจะวิ่งทำไมยิงอ่ะเมื่อกี้
แม่งสร้างศัตรู ไอ้ตรงนี้แอบได้
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
หลังหินเหรอ
ไอ้เหี้ยเหมือนคนที่หายเลยพุ่มไม้
ไม่คนไหนตรงนั้น
เห็นหินพี่
รู้แล้วมันตรงพอดีไง
ก็แตกก็แตก
ดาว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 
ดาว
มีอีกมีอีกมีอีก
ยิงสาดมั่วไปก่อนแม่งไม่รู้ตรงไหน
กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
น้องคน
ไม่เห็นวะ
โอเคเดี๋ยวลงไปเอากระสุน เฮ้ยกับดัก
อุ้ย เจ็บมาก
กดก้มอ่ะกดก้ม
เดี๋ยวเอาสโมกแล้วกัน
บนตึกเอ้ยบนเขาบนเขาบนเขาข้างหลัง
ข้างหลังมึงบอกทิศดีกว่าข้างหลังแม่งหันไปทางไหน
เก็บของให้เรียบร้อย
เนี่ยเขาเนี่ย
ครับ
กูโดนเลยกูหันไปอะ
เก็บระเบิดมึงแล้วกันนี่กับดงกับดัก
อุ้ยแม่งโคบัต
ตรงไหนฝั่งนู้นเลยเหรอ
ทางที่ไอ้นิกปิงอ่ะ
อืม
ดึงดึงดึง
เดี๋ยวคน
ออกไปจากตรงนี้เดี๋ยว
อย่าบวกเลยอย่าบวกเลยไปขวาเดี๋ยวไปขวาไปขวา
อ๋อมีเห็นให้หลบพี่
ขวาไปเล่นหลังเนินไหม มีตี้ว่ะ
นี่ที่มึงเจอมันเป็นโคบัตเปล่าวะ
คิดคิด ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
วิ่งวิ่งอยู่ซ้าย
เร็วดีครับ ก็แตกดาว
โอ๊ย โดนว่ะ ดึงได้ไหมเอ้ยเดี๋ยวดึงเดี๋ยวลุกเอง กระสุนหมดว่ะชัตเตอร์
ผมก็หมดแล้วผมเหลือตะปูพกเนี่ย
ข้างหน้านี่ตรงปิง
นี่ตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้
สวย
ดาวดาวดาว โอ้ยอีกตัวอีกตัว
โอ้โหดาวอ่ะ
กระสุนหมดกระสุนหมดอะกระสุน AR หมด
เย
AR พี่ก็หมด
้
อ่า
ไอ้เหี้ย
ผมก็หมดแล้วผมเหลือตะปูพก
แม่งเอ้ย
รถมันคนอันตราย คนอยู่ไหน
อ้า ไหน อ่ะ
ใครปา
อู้
ใครปาสโมกเนี่ย
โอ้โหเจ็บเจ็บ
ใครปาสโมก
มันผมไม่มี
ตายเลย
ใจมัน
ไม่ง
เกือบแล้วดีนะมีไอ้นี่แม่งยิงทะลุออกไปได้
เฮ้ยคน เฮีย
เกิดข้อกังขาเลยทีเดียวถึงกับสงสัยต้องมาดูกูต่อว่ามึงยิงทะลุควันมาได้อย่างไร
เฮ้ยเขากำลังจะลงไป
Moving up here. Disregard last. Moving.
เราเห็นแล้วน่าจะเพิ่งยิงนะแป๊บนึงขอหาเป้านิ่งๆก่อน มันกำลังจะปีนขึ้นเสาโชว์เลย เขายิงกันเล่นกันอย่างสนุกสนานตรงนั้นตัวนึง
เขาไม่ดูเลยแถบเลยว่าแถบ
โอ้โหสไลด์พอดีพ่อมึงตาย มึง ติดกรงเหล็ก
เฮ้ยเจ้ามั่นใจเลยว่าเจ้า
เอ้ยข้างหลัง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 
อยู่ไหนอีกตัว
ตายตาย ครับ
แอบหลังกูนี่พี่ยิงไม่หมดเลย
ลงลงลง
ไปเลยหนีเลยหนีเลย
ล้มเหรอ
เฮ้ยคนไทยวะคนไทยวะ
ดาวพี่
มันบอกให้เพื่อนมันหนี
มันดาวอยู่
นี่
เออเมื่อกี้บอกไปเลยไปเลยหนีเลยหนีเลย
ว่าคนดีเลย
<laughs>
โอ้โห อยู่บนเท้า
โดนเคาะจนตายเหี้ย
ไม่เอาเฮ้ยแล้ว
คาหลังคา หลังคาหลังคาก่อแตก
หลังคาเสื้อเขียว นี่พี่
โดนสตัน เป็นยังไงชัตเตอร์
ขึ้นหลอด
หาไม่เจอว่ะ
เอาโดนว่ะตายเลย
ตายหมดหรือยังไวไหม
หมดแล้วหมดแล้วไวไวไว You gonna be fine
เดี๋ยวเราจะได้แต้มบันตี้ฟรี
ดาวหนึ่ง ต้องไปช่วยมันเพื่อน ไปช่วยเพื่อนด้วยว่ะดาวสอง ยิงเช็คยิงเช็ค
อากิมโบว่ะ
พี่พี่ ซ้ายมีพี่ซ้ายมีคนซ้ายมีคนมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหพี่สไนว่ะ โดนซ้
หมดไหม
นี่ไงล่ะเขาเรียกว่าพลังของ FMJ
ำตายปะเจเตอร์ตายปะ
ตายแล้ว
ตายเลยนะตะกี้